โบราณว่า บุคคลใด ที่ใครบอกไรแล้วไม่เชื่อ แล้วจะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด แม้ว่าจะยกเหตุผลใดๆให้ฟังก็ตาม โน้มน้าวสักเพียงใดเขาก็จะไม่เชื่อ ตำราว่า คนคนนั้นมักเป็นคนขี้ฮก เพราะเขาผู้นั้นขี้ฮกคนอื่นตลอดมาไม่เคยแล่งความจริงพอเพื่อนบอกเลยกลัวเพื่อนตีฮกเหมือนตัวเองก็เลยไม่เชื่อ ประเภทที่สอง บุคคลใด ที่ใครบอกไรแล่งไรแล้วเชื่อคลึงไม่เชื่อคลึง เหตุเพราะเขา รู้จักตรองรู้จักเฉลียว คิดถึงความเป็นไปได้หาเหตุผลมาหักล้างบุคคลนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นคนฉลาด ประเภทที่สาม บุคคลใดที่ใครบอกไรแล้วเชื่อเลยไม่ได้คิดไตร่ตรอง เชื่อเพราะเหตุว่าเขาคนบอกเป็นครูเป็นคนมีความรู้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่คิดว่าน่าจะให้ความรู้บอกก็เลยเชื่อ และเชื่อแบบสนิทใจ ไม่เฉลียว บุคคลนั้นโบราณว่าเป็นคนฉลาดน้อย ที่เล่งว่าเป็นคนโง่ก็น่าเกลียด ทีนี้เราชาวสวนส่วนมากอยู่ในประเภทที่สองเราเป็นคนฉลาด อยู่ประเภทที่สามไปตางต่างเม็ดเล่ร้านค้ายาเรียนลอกเอาต่างชาติเล่ได้ยัดแกลบกันมั่งเล่ เอ้ามาเข้าเรื่องดีกว่าครับ สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมช่องร้อยเรื่องราวกับชาวสวนอยู่ในขณะนี้ครับ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนทุเรียนกิโลหนึ่งสิบบาทสิบสองบาทเอง ปัจจุบันนี้ทุเรียนมีราคาโดยเฉลี่ยทุกลูกทุกหนามยกเว้นลูกเป็นท็อปนะครับตกกิโลกรัมละร้อยบาทปลายๆ ต้นหนึ่งให้ผลต่ำๆก็ห้าสิบลูกขึ้นไป คิดเป็นน้ำหนัก สองร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมเลยครับ บางต้นก็เกือบพันกิโลเลยอยู่ที่อายุของต้นด้วย รายได้ต่อต้น สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทเลยครับจึงทำให้ผู้คนหันมาปลูกทุเรียนกันมากขึ้น แน่นอนครับสำหรับมือใหม่อุปสรรคขวากหนามมีแน่นอน เพราะไม่เคยปลูกมาก่อนไม่เคยทำมาก่อนปลูกไปได้ปีสองปีเริ่มเห็นต้นทุเรียนไม่สวยเหมือนเป็นต้นกล้าก่อนปลูก ใบเริ่มหยิกเริ่มงอไม่รู้ว่าต้นทุเรียนเป็นโรคอะไรหรือเป็นอะไรกันแน่มึนไปหมด ยังดีครับปัจจุบันมีอินเทอร์เน็ตมี YouTube มีกลุ่ม Facebook ให้ความรู้ผมลองเข้าไปส่องดูกลุ่ม Facebook ถามปัญหาโรคทุเรียนกันในกลุ่ม ทุเรียนมันเป็นโรคอะไร ผู้ที่ตอบถูกก็เยอะ ที่ตอบผิดแก้ปัญหาให้เพื่อนผิด ก็แยะ แล้วคนที่ถามเขาจะเชื่อใคร เพราะเจ้าตัวผู้ถามไม่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านนี้เลย ยกตัวอย่าง อย่างโรคก้านธูป ทางแก้ให้เอาน้ำปูนแดงทา ผมได้ยินและเครียดขึ้นสมองเลย ไม่เคยได้ยินโรคก้านธูป ได้เห็นแต่เพลี้ยกินยอด มันถึงได้เป็นก้านธูป มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดของเพื่อนเขาเสียหายเปล่าๆครับ ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่สมควรไปแนะนำเขาให้เสียหาย ผมเข้าไปดูโปรไฟล์คนที่แนะนำ อ้าว ตายละ เพิ่งปลูกทุเรียนมา สามสี่ ปีเอง ข้อแนะนำมือใหม่ก็คือ ถ้าจะเชื่อใครก็ให้เข้าไปดูโปรไฟล์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก เขาก่อน เขาต้องโพสต์ให้เห็นต้นทุเรียน สวนทุเรียนของเขาบ้างละ เพิ่งปลูกหรือปลูกมานานแล้ว จะได้เชื่อเขาโดยสนิทใจ และมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อไม่ได้โดยเด็ดขาด คือพวกเซลล์ขายน้ำยาหมัก ฉีดได้สารพัดโรค พวกนี้ข้างกระป๋องจะจดทะเบียนเป็นธาตุอาหารรอง หลีกเลี่ยงการตรวจสอบ แต่ดันแนะนำให้ใช้รักษาท็อปเชื้อราอะไรเทือกนี้ อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด อาจจะถูกหลอกลวงได้ ผมเห็นส่วนมากถูกเขาหลอกแหละ จะซื้อก็ไปซื้อร้านในตลาดที่เขาจดแจ้งทะเบียนถูกต้องดีกว่าครับ ผมจึงคิดทำคลิปนี้สำหรับมือใหม่ ให้เห็นภาพผ่านตาก็ยังดี เจอปัญหาจะได้แก้ถูกทางไม่ต้องเสียเวลาครับท่าน จะได้ไม่โดนหลอก คลิปนี้ผมจะนำเสนอร่องรอยการทำลายของแมลง และสารเคมียาฆ่าแมลงก่อนก็แล้วกันนะครับ ยาฆ่าเชื้อราขอผัดเป็นคลิปต่อต่อไปนะครับ ยาฆ่าแมลงที่มีขายในเมืองไทย มีขายหลายกลุ่มครับ แบ่งแยกตามกลไกการออกฤทธิ์ แต่ก็มีอีกกลุ่มที่ ไอ อาร์ เอ ซี ไม่ได้ระบุกลไกการออกฤทธิ์ ก็มี white oil petroleum oil สารเพิ่มฤทธิ์ และเหยื่อพิษ และยังมีเชื้อราขาว เชื้อราเขียว ไส้เดือนฝอย และไวรัส เอ็น พี วี ครับ พวกเราชาวสวนทุนน้อยๆ อยากจะแนะนำกลุ่มยาที่ราคาไม่แพง แต่ก็มีประสิทธิภาพ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียว ก็มีกลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง กลุ่ม สาม กลุ่ม สี่ และกลุ่ม หก ครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องกลุ่ม ตอนซื้อยาฆ่าแมลง ท่านดูที่สลากข้างขวดครับ เขาจะเขียนบอกไว้ชื่อสามัญของยาขวดนั้น แล้วตามด้วย กลุ่ม เช่น หนึ่ง เอ หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ เอ แบบนี้ครับ แล้วให้ท่านจำกลุ่มให้ได้ เพราะสารฆ่าแมลงไม่ควรฉีดเกินสองครั้ง เพราะเสี่ยงต่อการดื้อยาของแมลงครับ อย่างเช่น ถ้าเพลี้ยจักจั่นฝอย กัดกินทำลายยอดใบอ่อนของทุเรียน ท่านใช้อิมิดาคลอพริดสองครั้งแล้ว ยังไม่หยุดระบาด เกิดท่านไปถามในกลุ่ม เฟซบุ๊ก โดยที่ท่านไม่ได้ระบุว่าเคยใช้อะมิดาแล้ว อาจจะมีคนมาแนะนำก็ได้ว่า ใช้ไทอะมิท็อกแซมซีดีที่บ้านใช้อยู่ เพลี้ยตายเรียบ เสร็จเลยครับท่านจะได้เป็นลม ตังก็เสียฟรี เพราะทั้งสองชื่อมันอยู่กลุ่มเดียวกัน การออกฤทธิ์ก็เหมือนเหมือนกัน ไอ อาร์ เอ ซี ถึงได้ระบุกลุ่มไงครับ จะได้รู้กลไกการออกฤทธิ์ ส่วนกลไกการออกฤทธิ์ อธิบายให้เข้าใจง่ายดังนี้นะครับ ก็เหมือนเรามีคู่ชก รอบนี้เราเตะชายโครง คู่ต่อสู้อาจจะโดนแข้งไม่ถึงกับเซ แต่ถ้าเราเตะซ้ำที่ชายโครงอีก คู่ต่อสู้จะรู้ทันอาจจะยกขามาบังไว้ก็ได้ เราจึงเปลี่ยนแผนใหม่ เตะเหมือนกัน แต่เป้าหมายคือก้านคอครับ ผมอธิบายแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย แต่เราอยู่ในประเภทสองฉลาดอยู่แล้วครับท่าน แมลงมีอยู่สองสามยี่ห้อครับที่น่ากลัวที่สุด ก็มีเพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไฟกับไรแดง เพลี้ยจักจั่นฝอยจะเล่นทุกรอบยอดนะครับ ถ้าไม่ฉีดคุมให้ดีต้นเป็นก้านธูปหมดครับ ส่วนไรแดงมันจะระบาดหน้าแล้ง เริ่มหน้าหนาวก็เอาแล้วครับ กำลังทำใบจะเอาลูก มันดูดกินน้ำเลี้ยง ส่งผลให้ใบร่วงหล่นหมดทั้งต้นครับ ถ้าไม่รีบฉีดป้องกันไว้ แล้วเราจะเอาใบไหนปรุงอาหารไว้เลี้ยงดอกเลี้ยงลูกล่ะครับ เพลี้ยจักจั่นฝอยกินใบอ่อน ไรแดงกินใบแก่ ครบองค์ประชุมได้ขวัดด้องเปล่าแหละพี่น้อง ส่วนยาไรแดง แนะนำโปรพาไกสารกลุ่ม สิบสอง ซี ครับ ฉีดทีสองทีตายเรียบ ส่วนแมลงที่กล่าวมาข้างต้นใช้กลุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ก็ได้ผลดีครับ ถ้าข้ามไปกลุ่มอื่น ราคาส่วนมากมันแรงครับ ฉีดให้ถูกช่วงถูกจังหวะดูรอบของใบ เราอาจใช้สารปิโตรเลียมออยล์ไวท์ออยล์บวกเข้าไปด้วย เพื่อทำให้ไข่ของแมลงมันฝ่อ แต่ถ้าเป็นสารกลุ่ม อี ซี สารกลุ่มน้ำมัน ไม่จำเป็นต้องนำปิโตรเลียมออยล์มาร่วมนะครับ ลืมบอกไปครับ หลังเลขของกลุ่ม มันจะระบุเป็นภาษาอังกฤษ เช่น ดับเบิลยู จี อี ซี เอส ซี ดับเบิลยู พี ครับ คือจะทำให้เรารู้ว่าสารนั้นรูปแบบใด เช่น รูปแบบเม็ด รูปแบบน้ำมัน รูปแบบครีม รูปแบบผง เป็นต้น ยังมีอีกหลายแมลงที่เป็นศัตรูของต้นทุเรียน คลิปนี้เอาที่จำเป็นสำคัญที่ทำให้ผลผลิตเสียหายก่อน มันไม่ละเอียดครับ ถ้าจะอธิบายให้ครบสมบูรณ์ ตั้งแต่แมลงมีอะไรบ้าง แล้วยาฆ่าแมลงมีสูตรอะไรบ้าง และวิธีผสมสารกำจัดแมลงต้องใช้สูตรไหนผสมก่อน หน้าหลัง ผสมผิดชีวิตเหนื่อยเปล่าครับ ถ้าฉีดเอง แต่ถ้าจ้างแรงงานเราก็เสียเงินฟรีครับ ถ้าเอาให้ละเอียดเลย โอ้ สามชั่วโมงก็ไม่จบครับ ครับ นำภาพมาให้ดูเล่นๆเพลินๆ นี่หนอนกัดกินดอก แต่ถ้าผลแก่มันก็จะไต่ผิวของทุเรียนครับ คนใต้เขาเรียกหนอนแบกไข่ครับ สีสันสวยงามนะครับ น่าจะเลี้ยงไว้ในสวน สักร้อยสองร้อยตัวนะครับ เอาไว้ดูเพลินๆสวยงามดี <laughs> เออ มันสวยมาก เลี้ยงไว้กว้าวสวน หายากแล้วนะครับ มีสวนผมนี่แหละที่ยังมีสวนคนอื่นน่าจะหายากแล้ว ตามองยังไงเป็นแบกไข่ไม่รู้ คนใต้เรียกหนอนแบกไข่ พอมาขยายดูมันเป็นขน มันไม่ใช่ไข่ <laughs> เหลืองๆนะครับ มันเหมือนกับแบกไข่ ถ้าไม่ใช้กล้องส่องดู ขนสวยมาก หลายสีด้วย อ่า มีแมลงอะไรอีกอ่ะ คลิปนี้ที่ไม่ได้เอาลง ก็พวกเพลี้ยนางฟ้า เพลี้ยไก่แจ้ครับ แต่มันก็กินในรอบใบอ่อนใบเพลาด ฉีดง่ายตายง่ายครับผม ถูกสักครั้งสองครั้งก็หายแล้ว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ยังไงก็ขอขอบใจท่านที่ดูคลิปแต่ก็ยังไม่กดติดตามนะครับ โปรดกดติดตามนะครับจะได้กราบขอขอบพระคุณครับ <laughs> ลำเอียงชัดๆเลยแบบนี้ เราเล่นครับผม ตามมาครับ ทำสวนแบบลดต้นทุน ไม่ต้องไปถามร้านยา ผมเสียวครับ กลัวร้านยาจะจัดหนัก อันไหนปล่อยได้ ก็ปล่อยครับธรรมชาติจัดสรรเราส่งเสริมนี้รอยนกเจาะนะครับ ทางใต้เรียกนกสีสิบนกสีสิบ น่าจะตรงกับนกแลละครับตัวคล้ายๆกันมันเจาะตอนเป็นแว้งกลางครับผม แต่ก็มันบานดอกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ สมบูรณ์ดีครับผมไม่เสียหายครับผม คงไม่ถึงเกสรแล้วมั้งครับ อ่าแล้วก็นี่อีกประเภทหนึ่งมี พวกราไอ้พวกเพลี้ยแป้งด้วยแต่ก็ตัวนี้ผมไม่รู้จักครับมันอยู่ในปลอกของ ทุเรียนที่ว่าปลอกไม่หลุดนะครับ ตัวมัน ไม่รู้จักครับผมแต่ก็ไม่ได้ทำความเสียหายอะไรนะครับ ผมลองแกะดูนะขาวๆนี่คือพวกคราบของไอ้พวกเพลี้ยแป้งนะครับ มันไปอยู่รวมกันได้ยังไงไม่ทราบครับผมผมลองแกะดูและเคาะมาลองซูมดูก็เห็นครับ อันนี้ครับ ตัวคล้ายๆจักจั่นนะครับ มันแปลกมาก ลูกเท่าหัวแม่โป้งครับแกะดู นะครับ อันนี้ชัดๆรูปแบบมัน มีปีกด้วยมัน ตัวอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ มาดูครับผม แล้วก็นี่ครับเพลี้ยแป้ง เพลี้ยแป้งเยอะมากเกาะกินเยอะ อ่าแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับผมแต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับอยู่ปนกับเพลี้ยแป้งแต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่เพลี้ยแป้งครับผม อ่าที่วงไว้ครับแดงๆนะครับ มันมีขามันเหมือนตัวไรแต่ก็ไม่ใช่ไรแดงนะครับ น่าจะไม่ใช่ไรแดงไรแดงตัวแก่มันดำนะครับ อ่าแล้วก็นี้เพลี้ยหอย นะครับ เขาเรียกเพลี้ยหอยเกราะอ่อน นะครับตอน ไอ้สีเหลืองๆมันตัวแก่แล้วครับที่ว่าเราลูบดูใต้ใบมันจะแข็งๆนะครับ ถ้าซูมมาจะเห็นครับ มันก็ระบาดหน้าแล้งนะครับอยู่ใต้ใบ บนใบไม่มีนะครับ ดูนะครับ ไอ้ตัวเล็กๆนั่นตัวอ่อนของมันครับมีขา มีขาครับ เขาบอกว่ามันอยู่ที่โคนดินนะครับที่โคนต้นอ่ะแล้วก็มีมดคาบมันขึ้นมามันก็เดินได้นะครับแต่มันขามันสั้น ต้องอาศัยมด หามขึ้นมา มด เห็นไหมครับ อันนั้นก็ราสนิม ราสนิม เหลืองๆก็ถูกดูดกินน้ำเลี้ยงมันก็เปลี่ยนสีครับผมแล้วก็มีพวกไรแดงด้วย เด็ดเอามาให้ดูครับผม ผมทำสวนก็ไม่ได้ฉีดบ่อยครับผมปล่อยไปบ้างครับถ้าไม่หนักเกินไป แบบนี้ก็ฉีดครั้งสองครั้งก็ได้แล้วครับ พวกกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับ ฉีด บวกกับปิโตรเลียมออยล์ครับ เห็นขาไหมครับกล้องมันไม่ดีนะครับ อ่านี่อยู่หลังบ้านแท้ๆครับผมไม่ได้หันไปดูพอเริ่มเหลืองอ่ะรู้แล้วครับ โรคคอดินเน่าหรือไฟทอปเทอร่านะครับ บางทีอยู่ใต้ดินอยู่ที่โจดรากแก้วมันครับแต่บางทีก็อยู่ที่ต้นครับผม ถ้าเราเห็นตั้งแต่เล็กๆเราก็ตอนเป็นแผลเล็กๆเราก็รักษาง่ายครับผม แต่นี่อะไรมันกินรอบแล้วผมเพิ่งเห็นใบมันเหลือง ก็นะเอาเหล็กไปขูดครับ เหล็กนี้ต้องมีทุกสวนนะครับเอาไว้ขูด แผลที่ว่ามันช้ำๆเสียๆทิ้ง นี่ก็รักษาประมาณ สองสาม เดือนครับผมมั่นใจครับผมว่าต้นนี้หายครับผม ผมอ่าดูไปเรื่อยๆนะครับ เขียวๆก็น่าจะเป็นแมนโคเซฟแหละครับ อ่าแกะดู มันจะช้ำดำหมดเลยนะครับผมก็ขูดขูดขูดแต่ตรงไหนที่ว่ามัน มันมันยังมีท่อน้ำเลี้ยงดีๆอยู่ผมก็ เว้นไว้ถ้าถากขาดถ้าถากไอ้ ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารขาดก็รับรองตายครับผมแต่ผมใช้วิธีขูดครับ ถึงเป็นแผลผมก็ใช้วิธีขูดแต่ถ้าแผลเล็กผมจะถากทิ้งเลยครับ นะครับขูดรอบ แล้วก็จะชะร่อง กรีดให้เป็นร่องเผื่อไอ้ที่ว่ามันมีน้ำมันจะได้ซึมออกมาครับผมมันไม่อมอยู่ที่เปลือก เฮ้ยอมอยู่ที่แกนนะครับ อันนี้หายแล้วครับดูที่โคนครับไม่มีเปลือกเลยนะครับแต่มันก็หายครับผม มันอาจจะมี ไอ้ท่อน้ำเลี้ยงดีอยู่บ้าง เวลานานๆไปมันก็ หายครับผม เนี่ยผมจะกรีดแบบนี้ครับ กรีดมาเป็นเส้น ที่จริงเปลือกนี้มันดำหมดแล้วนะครับ มอด มอด ลงน้อยแต่ไอ้ท็อปเทอร่าเต็มเลยครับ ก็ส่วนนี้ยังมีท่อน้ำเลี้ยงดีอยู่ครับแต่มันก็ดำนะครับแต่มันก็ไม่ไม่ถึงกับแห้งเลยครับผม ผมก็ทาทายาไปเดี๋ยวคลิป ผมจะทำคลิปเรื่องฟูซาเรียมกับ ไฟทอปธอร่าให้ละเอียดอีกครั้งนะครับ ถ้าท่านกลับไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำเรื่องไฟทอปเทอร่ากับ ฟูซาเรียม มีฟูซาเรียมรักษาได้จริงตอนหนึ่ง สอง สามครับแต่ก็ไม่ได้ละเอียดนะครับผมถ่ายตอนที่ว่า ตอนถ่ายเล่นๆนะครับ ไม่ได้คิดจะทำ YouTube เดี๋ยวผมจะบอกหมดครับยาว่าทำแบบไหนแผลแบบไหนถ้ามันหายมาแผลมันจะมีรูปแบบไหน ครับผม รอติดตามนะครับ ไอ้โรคนี้แหละยากสุด ไฟทอปเทอร่ากับฟูซาเรียมนี่แหละครับ แต่ถ้าคุณขยันเดินเช้าๆจะเห็นน้ำฉ่ำครับผมแต่ผมขี้เกียจเอานี่ก็มาหนอนเจาะผลนะครับ ดูครับขนาดหางแย้หนามเล็ก ตัวมันยังเล็กกว่าอีกครับถ้าไม่ซูมไม่เห็นนะครับ ใสๆนะครับ เห็นไหมครับ หางแย้ ประมาณนิ้วก้อย เห็นไหมครับหัวดำๆ มันจะเจาะผลครับผมเข้าไปกินข้างในมันจะเน่าในครับผม อ่านี่ตัวโตขึ้นมาหน่อย จะเป็นสีดำนะครับ สีดำหัวแดงเห็นไหมปลอกมันเกาะอยู่ มันจะอยู่ใต้ปลอกนั่นเลยครับมันจะเจาะกินตั้งแต่หางแย้เลยครับตั้งแต่ดอกครับผม นะครับรูเบอเริ่มเลยครับ เห็นไหมครับ ไอ้ยานอนทั้งปีดูเลยตะตัวตัวมันเต้าโตโลกังเห็นไหมว่ากิม
เห็น
นอนรังรึงรังกึ่งกังเม็ดเลยดิ โอ้ บอบบอบกันแบบนี้อย่างเลือดลูยี่สิบบาทเละไอ้ยา เห็นจัดไหม
เห็น
นอนไรอันนั้นหู สามพาไปตกเบ็ดเว้ยกันปันนี้นะ
พอไปดบ